ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เมื่อเราศึกษาดู ส่วนผสมหรือเครื่องปรุงของอิสลาม เราจะพบว่ามีบางเครื่องปรุง ย่อมสำคัญกว่าอีกบางเครื่องปรุง พยายามที่จะพูดให้เราท่านทั้งหลายได้รับทราบในเชิงของการเปรียบเทียบ ที่จริงแล้วอิสลาม ไม่ใช่หมายความว่าคนคนนั้น คือคนสวมหมวก อิสลามไม่ใช่หมายถึงคนคนนั้นคือคนละหมาด อิสลามไม่ใช่หมายถึงคนคนนั้นไปประกอบพิธีฮัจญ์ อิสลามไม่ใช่หมายถึงคนคนนั้น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อิสลามไม่ใช่หมายถึงอย่างหนึ่งอย่างใด หลายๆอย่างเหล่านั้นก็คือเครื่องปรุง ถ้าหากว่าเราจะต้มจะแกงจะทำอาหารสักหม้อหนึ่ง แน่นอนที่สุดอาหารนั้น ก็จะต้องประกอบไปด้วยเครื่องปรุงหลายอย่าง และเครื่องปรุงในแต่ละอย่างซึ่งเราจะต้องรับรู้ว่าอาหารที่เราจะประกอบ ที่เราจะปรุงนั้นจะต้องมีเครื่องปรุงอะไรบ้าง เรายังมีความจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงสัดส่วนของเครื่องปรุงต่างๆเหล่านั้นอีกทั้งยังจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงขั้นตอน ว่าจำเป็นจะต้องใส่อะไรลงไปก่อน อาหารที่เราต้องการจะปรุงนั้น จึงจะอร่อย จึงจะถูกต้อง ลักษณะของอิสลาม ก็เหมือนกัน อย่างน้อยๆเครื่องปรุงที่เราเรียกกันว่าอิสลามก็มีอยู่สามประการด้วยกัน ในประการที่หนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ ในประการที่สองก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติและในประการที่สามก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัสวุฟ พูดกันเพื่อให้ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมองเรื่องที่เกี่ยวข้องกับร่างกายส่วนนอกและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ สามประการนี้เมื่อเรานำมาปรุง ให้มันเกิดความสมดุลกันแล้ว ได้ชื่อว่าคนที่รู้จักการปรุงแล้วก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามลักษณะที่ตนเองได้ปรุงอย่างพอเหมาะ นั้นคนนั้นเป็นคนที่เป็นมุสลิมหรือมีอิสลามโดยสมบูรณ์แบบ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงเข้าใจได้ว่าใครก็ตามที่ มีความรู้ในด้านการกล่อมเกลาสมอง ให้อยู่ในสัจธรรมอยู่ในความถูกต้องแต่เพียงอย่างเดียว แม้ว่านี่จะเรียกว่าเป็นตัวหนึ่ง หรือประการหนึ่งจากเครื่องปรุงของอิสลาม ถ้าหากมีตัวนี้อย่างเดียวก็ไม่เรียกว่าคนนั้นเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ ไม่สามารถที่จะประกอบอิสลาม ประกอบอาหารที่มีชื่อว่าอิสลามให้มันเกิดความถูกต้อง หรือไม่ก็ถ้าหากจะมีใครสักคนหนึ่ง กำกับดูแลแต่เพียงเฉพาะพฤติกรรมภายนอก ได้จากวิชานิติศาสตร์อิสลามได้จากวิชาฟิกมีการละหมาดมีการบวชมีการประกอบพิธีฮัจญ์ แต่เครื่องปรุงตัวอื่นอันได้แก่การกล่อมเกลาสมองในด้านของวิชาอะกีดะห์ก็ดี การสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในหัวใจก็ดีสองตัวนี้ไม่มีมีแต่เพียงการกำกับดูแลพฤติกรรมภายนอกอย่างเดียวก็ไม่เรียกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีอิสลามหรือปรุงอิสลามได้อย่างถูกต้อง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเราได้รับข้อมูลตรงนี้จากตอนที่ญิบรีลมาพบกับพระบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็มาถามในเรื่องของอิสลามมาถามในเรื่องของอีมานแล้วก็มาถามในเรื่องของอิห์ซาน พอจากไปพระศาสดาก็บอกว่าญิบรีลมาเพื่อสอนศาสนาสอนดีนจึงได้ความว่าศาสนานั้นมีตัวปรุงที่จะทำให้เราได้เป็นคนที่มีอิสลามอันสมบูรณ์อยู่สามประการดังได้กล่าวแล้วนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเราได้นำเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับการปรุงอาหารซึ่งเป็นการเปรียบเทียบที่ผู้ฟังทุกระดับชั้นสามารถที่จะฟังแล้วก็นำไปคิดได้ แน่นอนที่สุดเราจึงพบจากความเข้าใจตรงนี้เมื่อเรามองออกไปดูยังสภาพ การเป็นมุสลิมของคนทั่วๆไปหรือกลุ่มบางกลุ่ม เราพบว่าบางคน เน้นหนักในตัวปรุงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการละหมาดบางคนเน้นหนักในตัวปรุงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณธรรมในหัวใจบางคนเน้นหนักในเรื่องตัวปรุงที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อให้รู้แจ้งให้ชัดเจนถึงความมีอยู่จริง โดย ให้น้ำหนักและก็ให้ความสนใจต่อบางอย่างบางประการที่เกี่ยวข้องกับตัวปรุงหรือเครื่องปรุงต่างๆเหล่านั้นจนเกินความพอดี และก็ละทิ้งอีกบางอย่างเสียโดยสิ้นเชิงอย่างนี้จะไม่เรียกว่าคนคนนั้นเป็นมุสลิมที่มีความสมบูรณ์เป็นแกงที่มีรสชาติ เปรี้ยวเค็มเผ็ด อย่างกลมกล่อมตามลักษณะของตัวอาหารที่เราต้องการจะปรุง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เราคงไม่สามารถที่จะพูดในรายละเอียดตรงนั้นให้ได้อย่างหมดจด แต่ต้องการจะนำเราท่านทั้งหลายเข้าสู่ประเด็นหรือตัวปรุงตัวหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องปรุงของอิสลามที่ดูออกจะออกหน้าออกตามากทีเดียวแล้วก็มีความสำคัญมากทีเดียว ในการที่เราจะปรุงอาหารสักมื้อหนึ่งปรุงอาหารสักอย่างหนึ่งแน่นอนที่สุดเราจะต้องพบว่า ในตัวปรุงของอาหารนั้นๆน่ะมีอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญ อยากจะพูดในวันนี้ถึงตัวปรุงอิสลาม ที่ให้เกิดความสมบูรณ์ให้เกิดความกลมกล่อมที่มีความสำคัญอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวของคำว่าความสะอาด อันนะซอฟะตูมินัลอีมานความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธา จึงให้ความเข้าใจว่าความสะอาด เป็นเครื่องปรุงตัวหนึ่งเป็นเครื่องปรุงชนิดหนึ่ง ซึ่งใครก็ตามมีตัวนี้แล้วเนี่ย จะทำให้เขามีโอกาสที่จะปรุงตัวอื่นๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าจะขาดบางอย่างไปบ้าง ก็ยังไม่เรียกว่าสิ่งที่เขาปรุงนั้นจะเสียหายไปเสียเลย แต่ถ้าหากว่าตัวอื่นมีพร้อมตัวนี้ไม่มีแน่นอนที่สุดความเสียหายมันย่อมเกิดขึ้นได้ พระศาสดาได้บอกเอาไว้ว่าความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอีมาน พอพูดถึงความสะอาดแล้วก็อย่ามองแต่เพียงว่าสถานที่หรือ ร่างกายหรือเครื่องนุ่งห่มหรือ หัวใจหรือแต่มันหมายถึงทุกอย่างทุกประการทั้งสี่ประการตามที่ได้กล่าวไปแล้วหัวใจต้องสะอาดร่างกายต้องสะอาดเครื่องนุ่งห่มต้องสะอาดและสถานที่ต้องสะอาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงฝึกอบรมริยาดะห์ ให้คนที่เป็นมุสลิมมีความสะอาดทั้งสี่ประการนี้ไม่ว่าจะเป็นในการประกอบพิธีฮัจญ์ ในการถือศีลอด ในการละหมาด เราจะพบว่าอิบาดัตต่างๆเหล่านี้เป็นอิบาดัตฝึกฝนเพื่อให้เรารู้จัก เพื่อให้เราชินกับความสะอาดทั้งสี่ประการนั้น เวลาเราจะละหมาด เราจะพบว่าถ้าสถานที่ไม่สะอาดละหมาดก็ไม่ได้ ร่างกายไม่สะอาดละหมาดก็ไม่ได้ เครื่องนุ่งห่มไม่สะอาดละหมาดก็ไม่ได้หัวใจไม่สะอาดละหมาดก็ไม่เกิดผลเช่นเดียวกัน โรงเรียนอันได้แก่ละหมาดหรือการฝึกอบรมความสะอาดจากละหมาดนี้ เราก็นำมาใช้ อัลลอฮ์ให้เราทำกันวันละห้าครั้ง ก็เพื่อที่จะให้เราได้มีความเคยชินกับความสะอาดซึ่งเป็นตัวปรุงสำคัญ ตัวที่มีหน้ามีตาที่สุดสำหรับอิสลามหรือสำหรับมุสลิม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับถ้าเราจะมองกัน ถึงสภาพของครอบครัวสภาพของชุมชน บ้านใครก็ตามที่ยังไม่มีความสะอาดครบวงจรอย่างนั้น สังคมศาสนสถานอันได้แก่มัสยิด ที่ไหนก็ตามยังไม่มีความสะอาดยังปล่อยให้หญ้ารกรุงรังยังปล่อยให้หยักใย ยังปล่อยให้มีกลิ่นเหม็นยังปล่อยให้รกรุงรัง เมื่อสัมผัส นั่นแสดงให้เห็นว่าตรงนั้นเป็นเครื่องชี้ให้เห็นลงไปยังหัวใจของคนทุกคน ซึ่งมาอาศัยศาสนสถานซึ่งมาอาศัยสถานที่แห่งนั้นเพื่อใช้เป็นพาหนะไปสู่อัลลอฮ์เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับในช่วงนี้ รัฐบาลกำลังรณรงค์เพื่อที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมตลอดจนกระทั่งการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่จริงแล้วทั้งหมดนี้มันก็อยู่ภายในใจความของคำว่าความสะอาด เราอาจจะ ปรับปรุงบริเวณของมัสยิดให้มีต้นไม้ที่เขียวขจี ตรงไหนก็ตามมีสภาพของธรรมชาติคืนธรรมชาติให้แก่พื้นแผ่นดิน ทำให้มีต้นไม้เขียวขจีที่นั่น แน่นอนที่สุดอากาศก็จะดี อายุก็จะยืนอารมณ์ก็จะดีเพราะได้เห็นความเขียวขจีความสดของ ธรรมชาติ ท่านทั้งหลายครับ อยากจะพูดเพื่อให้มันสอดคล้องกับหลักการของอิสลามทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจอยู่นิดหนึ่งตรงที่ ความสะอาดในความหมายของอิสลาม มันคือความสะอาด ที่ผู้คนเข้าใจกันอยู่เนี่ยถูกต้องดีแล้วหรือยัง อยากจะทำความเข้าใจว่าไม่ใช่หมายความว่าความสะอาดที่ผู้คนเข้าใจนั้นก็คือความสะอาดของอิสลาม แต่ความสะอาดของอิสลามนั้นมันอยู่ตรงตอฮาเราะห์ด้วย จึงกล่าวได้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าสะอาดนั้น ไม่สะอาดในสายตาของอิสลาม แต่ในบางครั้งสิ่งที่เรียกว่าสะอาดนั้น สะอาดด้วยในสายตาของอิสลาม ตัวอย่างเช่นนำแอลกอฮอล์ มาชำระล้างสิ่งสกปรก อาจจะเป็นสิ่งสกปรกที่เกิดขึ้น ตามพื้น ทางเดินที่เราปู ปาเก้ปู ไม้หรืออะไรก็ตามทีหรือแม้แต่กระทั่งตามฝาผนัง มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอลกอฮอล์ที่ศาสนาถือว่าเป็นนะจิส มองดูแล้วถ้าหากว่าตรงไหนก็ตามได้นำเอาส่วนผสมของสิ่งนี้อันได้แก่แอลกอฮอล์มาทำให้มันเกิดความสะอาดเพื่อให้เกิดความสวยงาม ในสายตาของคนในสังคมก็มองว่าตรงนั้นเป็นสถานที่ที่มีความสะอาดแล้ว แต่ยังไม่เรียกว่าตรงนั้นมีตอฮาเราะห์ในสายตาของอิสลามหรือเรียกว่ายังไม่สะอาดในสายตาของอิสลามนั่นเอง ตรงนี้ก็เพียงเพื่อที่จะให้ความเข้าใจว่าไม่ใช่หมายความว่าความสะอาดที่อิสลามได้บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธานั้นก็คือความสะอาดที่เราคิดว่ามันสะอาด แต่จะต้องหมายความรวมไปถึงความสะอาดที่มีลักษณะของตอฮาเราะห์อยู่ด้วย คนที่อาบน้ำ ก็สามารถที่จะเปลื้อง สิ่งโสโครกเหงื่อไคลตามร่างกายออกไปได้ แต่ถ้าคนคนนั้นมีจุนุบอยู่คนคนนั้นมีนิฟาสมีเฮดมีวิลาดาอยู่แน่นอนที่สุด ไม่ว่าเขาจะชำระหรืออาบน้ำสักกี่ครั้งก็ตาม ถ้าเผื่อเขาไม่มีเนียดมีเจตนาเพื่อที่จะเปลื้อง ตอฮาเราะห์เปลื้องยุนุบเปลื้องเฮดเปลื้องวิลาดะเปลื้องฮะดัสใหญ่ด้วย ก็ไม่เรียกว่าเขามีความสะอาดในสายตาของศาสนาแต่ประการใด ดังนั้น ความสะอาดที่ถูกต้องที่เป็นไปตามหลักการของศาสนานั้นจะต้องเป็นความสะอาดที่เกิดขึ้นมาจากการชำระ แล้วก็มีเจตนาในการชำระนั้นเพื่อให้ตัวเองได้รับการปลดเปลื้องจากสิ่งโสโครกจากเหงื่อไคลจากจุนุบจากเฮด จากนิฟัสจากวิลาดะ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นว่า ตัวปรุงที่มีความสะอาดของอิสลามตัวปรุงที่มีความสำคัญของอิสลามก็คือความสะอาด ความสะอาดทุกอย่างตามที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นใครเห็นใครก็ชื่นชม ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเรา ครอบครัวเรา บุคคลที่อยู่ภายในครอบครัวซึ่งเป็นสมาชิกภายในครอบครัวของเรา ตลอดจนกระทั่งสถานที่ส่วนกลางในหมู่บ้านอันได้แก่ศาสนสถานหรือมัสยิดเรามีความจำเป็นจะต้อง เร่งรัดพัฒนาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสร้างความสะอาด เพื่อสร้างความ ราบรื่นความสวยงามให้เกิดขึ้น มันก็สอดประสานกันกับโครงการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิต เมื่อเรามีความสุขในใจ ตาเราได้เห็นสิ่งที่ดีที่งาม ร่างกายเราได้สัมผัสกับสิ่งที่ไร้มลภาวะ ไร้พิษภัยของสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี แน่นอนที่สุดหัวใจของเราจะคิดอะไร ก็คิดได้โปร่งใสคิดได้ทะลุ ปรุโปร่ง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับพระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยนำเอาอุซามะห์ ซึ่งยังเป็นเด็กอยู่ในตอนนั้นน่ะมาอาบน้ำ เนื่องจากอุซามะห์ไม่ค่อยอาบน้ำอาจจะเป็นเพราะไปเห็น มอมแมมขี้มูกขี้ลาย พระศาสดาก็เลยได้อุ้มมาอาบน้ำ นั่นเป็นภาพเหตุการณ์อันหนึ่ง ที่สอนโดยการกระทำว่า พระศาสดาซึ่งก็คือศาสนบุคคล เป็นอิสลามเป็นมุสลิมเป็นผู้แทนเป็นตัวอย่างอันดีงามได้ปฏิบัติอย่างนั้น ก็ไม่ได้แปลว่าจะดูคนอื่นเท่านั้นว่าใครเขาสกปรกเราก็จะไปทำให้เขาสะอาด แต่การพัฒนานั้นมันจะต้องเริ่มต้นจากตัวเราครอบครัวเราและออกไปสู่สังคมนั่นพระศาสดาได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวท่านครอบครัวท่านและเมื่อออกไปทางสังคมออกไปอยู่กับสังคมได้ไปเห็นสิ่งแปดเปื้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อ ทารกน้อยต่อเด็กน้อยนามว่าอุซามะท่านนี้พระศาสดาก็ได้นำมาอาบมาชำระล้างมาทำความสะอาดให้ ส่วนพระนางอาอิชะห์นั้นเคยนะซีฮัตให้กับบรรดาผู้หญิงทั่วๆไป ว่าพวกเธอทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นภรรยาของคนเขาเนี่ย ที่เป็นภรรยาเขาแล้วที่แต่งงานแล้วเนี่ย เธอจะต้องทำตัวเธอให้เป็นตัวเธอที่มีมุมมองที่สวยงาม ให้เกิดมันสดให้เกิดสภาพแห่งความสวยงามเมื่อสามีมอง ไม่ใช่สามีมองแล้วก็พบอะไรครับ สามีไม่ได้มีแต่เพียงตาอย่างเดียว ซึ่งคำสอนของซะลาฟุสซอและห์ก็บอกว่า ผู้ที่เป็นภรรยานั้นจะต้องระมัดระวังอวัยวะหรือประสาทสัมผัสของสามีซึ่งมีตั้งห้าอย่างหูตาจมูกปากและก็ผิวกาย อย่าให้ประสาทสัมผัสของสามีไม่ว่าจะเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นปากต้องสัมผัสกับเราในลักษณะที่เขาเหม็นเบื่อ ในลักษณะที่เขาไม่ชอบ เห็นก็ไม่เห็นความสวยงาม ได้ยินก็ได้ยินคำพูดที่ระคายหู กลิ่นเมื่อใกล้ก็ได้รับกลิ่นที่มันไม่ได้แตกต่างไปจากกลิ่นที่น่าเกลียด อะไรเลย หรือจะพูด จะจาจาอะไรก็ตามมันเป็นลักษณะของ ความระคายความสกปรกความโสมม พระนางอาอิชะห์ได้สอนได้บอก ซึ่งนางก็เป็นผู้แทน เป็นรอซูลูรอซูลิลละเป็นผู้แทนแห่งพระบรมศาสดาที่จะสืบสานเจตนาของพระศาสดาสืบสานเจตนาของพระเป็นเจ้า ในส่วนที่ท่านทำตับในส่วนที่นางทำการตับลีกนางก็ตับลีกกับผู้เป็นภรรยาโดยบอกว่าพวกเธอทั้งหลายจะต้อง จะต้อง พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดมุมมองที่ดีเมื่อสามีมองมาอย่างเธอ ตรงนี้ก็เป็นส่วนในรายละเอียดมากมายถ้าหากเราจะพูดถึงกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนอกเหนือไปจากนั้นอย่างเช่นท่านอิบนุอับบาสเนี่ย อิบนุอับบาสที่จะใช้ให้ผู้ชายทุกๆคน ทำตัวให้เกิดความสวยงามประดับประดายะตะไซยัน ให้เกิดการตกแต่งตัวเอง เล็บตัด ขนจมูกตัด ผมเผ้าตัด ทำตัวให้มีความสวยความงามให้มีกลิ่นหอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อการที่จะให้ภรรยาได้เห็นเมื่อภรรยาเห็น ให้เขาเห็นเราแต่ความสวยงาม ให้เขาได้กลิ่นหอมจากเรา ให้เขาได้ฟังแต่สิ่งที่ดีที่งามจากเราอย่างนี้ท่านอิบนุอับบาสได้สอนแก่บรรดาสุภาพบุรุษหรือผู้ที่เป็นสามีทั้งหลาย บอกแก่บรรดาสุภาพบุรุษให้ทำอย่างนั้น แล้วก็บอกกับสุภาพบุรุษนั้นด้วยว่าเหมือนกับที่ผู้หญิงเขาจะต้องทำกับเราอย่างนั้นเหมือนกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับคำสอนที่ครบวงจรไม่ว่าเราจะได้รับจากพระศาสดา ได้รับจากพระนางอาอิชะห์หรือได้รับจากอิบนุอับบาส ตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะนำไปคิดแล้วก็ปรับปรุงกันเถอะครับตัวใครตัวมัน บรรยากาศ จะดี นี่ก็เป็นการช่วยเสริมสร้าง หรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคืนความสวยงามให้แก่ชีวิต คืนความสวยงามหรือความเป็นธรรมชาติให้แก่ร่างกายและแน่นอนที่สุดมันก็จะเกิดลักษณะของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแต่ละคนเมื่ออยู่ร่วมกันต่างฝ่ายต่างมีความรักมีความชื่นมื่น มีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ความคิดความอ่านและบรรยากาศในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะพัฒนาให้มันก้าวเดินต่อไปให้เกิดความเจริญให้เกิดความสบายแก่ตัวเราแก่สมาชิกทุกคนที่อยู่ร่วมในสังคมของเรามันก็เป็นเรื่องที่กระทำได้โดยง่าย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับจริงๆแล้วเรื่องของความสะอาดในอิสลามเน้นเป็นกรณีพิเศษเน้นอย่างมากๆดังนั้นถ้าจะไปพบบ้านมุสลิมบ้านใดก็ตาม ตั้งแต่ใต้ถุนบ้านบนบ้านบนหลังคา ไม่มีความสะอาดไม่มีความเรียบร้อย คนที่เขามีความคิดแล้วก็ให้ความสนใจต่อประเด็นนี้ความสะอาดนั้นไม่ได้หมายความแต่เพียงไม่เปื้อนเท่านั้นแต่หมายถึงระเบียบด้วย ตัวระเบียบก็คือตัวความสะอาด การจะวางหนังสือตำรับตำรา มีหนังสือ อ่าน หนังสือพิมพ์ หนังสือวารสารนิตยสารต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีหนังสือทางศาสนา มีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมีหะดีษเวลาเขาจะวางซ้อนๆกันเนี่ยเขาก็จะวางด้วยกับการใช้ความขมักเขม้นดูแล มองถึงความสำคัญว่าอะไรควรจะวางไว้ข้างล่างอะไรควรจะวางไว้ข้างบนแม้ว่าจะได้ไปวางไว้กองไว้อย่างเป็นระเบียบก็ตามแต่ภายในสิ่งตรงนั้นน่ะจะต้องเกิดเป็นระเบียบด้วยว่าอะไรควรวางก่อนอะไรควรวางหลังอะไรควรอยู่ข้างบนอะไรควรอยู่ข้างล่าง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นรายละเอียด ซึ่งอยากจะเรียนว่าถ้าหากว่าเรารู้จักการปรุงอิสลามอย่างถูกต้อง อยากจะให้เราได้พยายาม ให้ความสำคัญต่อตัวปรุงตัวนี้เพราะตัวปรุงตัวนี้จะเข้าไปสอดแทรกอยู่จะเข้าไปเสียบอยู่ในทุกเรื่องของตัวปรุงที่มีชื่อว่าอัลอิสลาม แม้ว่าเราจะได้กล่าวมาในตอนต้นถึงหลักการกว้างๆ เหมือนกับเราจะแกงสักหม้อหนึ่งเนี่ยมีน้ำ นะครับมีเนื้อ แล้วก็มีเครื่องปรุง พูดกว้างๆอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วน้ำน้ำอย่างไหน เนื้อเนื้ออย่างไหนหั่นอย่างไรตลอดจนทั้งเครื่องปรุงที่ว่านั้นประกอบไปด้วยอะไร อันนั้นก็เป็นรายละเอียดที่จะแยกซอยลงไปสู่สาระและรายละเอียด ขอเพียงให้เข้าใจว่าเรื่องของความสะอาดเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่ว่าจะสอนโดยทางตรงหรือทางอ้อม และไม่ว่าจะเป็นคำสอนใดๆดูเหมือนไม่ได้บิดเบือนไม่ได้ละเลยต่อการที่จะเน้นในจุดตรงนี้อันได้แก่ตัวปรุงที่สำคัญอันได้แก่ความสะอาดสะอาดวจีกรรมสะอาดมโนกรรม สะอาดพฤติกรรมสะอาดเครื่องแต่งกายสะอาดสถานที่สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะบ่งชี้ให้เห็นถึงอิสลามในตัวบุคคล อย่าให้ใครเขาต้องพูดว่าเป็นมุสลิมแต่ไม่มีอิสลาม นั่นเป็นเรื่องที่น่าอับอายขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากองค์พระเป็นเจ้าจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์